จุงกระแมวบองประโอนกรุกรุกกะเนียแซมไซทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมทางช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผมและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมนะครับ วันนี้นะครับเรามาจะเจอกับบรรยากาศในตอนเย็นนะครับและกับบรรยากาศที่หลายๆคนอาจจะดีใจและบรรยากาศหลายๆคนอาจจะผิดหวัง <laughs> นะครับ เอาเบาๆหลายครับพี่น้องนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่นะครับผมผิดหวังก็นะครับให้กำลังใจกันไปนะครับสำหรับใครที่สมหวังก็ ยินดีด้วยนะครับนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับหลังเวทีนะครับที่หลังของผมนี่เมื่อสักครู่นี้นี่มีน้องๆแดนเซอร์นะครับมาซ้อมแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือกลับไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีซ้อมอีกค่ำคืนนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับคืออุปกรณ์ก็นะครับทำใหม่โชว์ใหม่อย่างนี้ครับผมแล้วก็เลยต้องซ้อมเร็วนะครับ ส่วนทีมงานนะครับที่กำลังจะเดินทางมาสมทบก็จะเป็นทีมงานอาจารย์นักดนตรี นะครับแล้วก็จะเป็นทีมงานนะครับ ทีมงานของทางด้านเครื่องเสียงนะครับผม ไลน์นี้คือเตรียม standby นะครับเตรียม standby ด้วยครับพี่น้อง เตรียม standby นะครับผมฮะเร็ว เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วนะครับมันมันกับชุลฮุกนะครับผมว่ามันชุลฮุกดอกคือว่ามันมีเวลาเตรียมตัวหน่อยนะครับเนาะนะครับเพราะว่าเลื่อนมาตั้งสองครั้งนะครับครั้งที่สามเราถึงได้ออนไลน์กันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับใครนั้นครับผมฮะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเห็นแล้วท่านจะร้องอ๋อทันทีเลยนี่ครับผมสวัสดีครับพี่เอครับสวัสดีครับ
หมดแรง
<laughs> หมดแรง <laughs> เป็นไรครับพี่เอก
รัฐบาลไม่ยอมกินแบ่ง
<laughs> หมดแรงเลยเนาะ
หมดแรงครับ
หมดแรงครับผมโอ้เป็นกำลังใจให้เสี่ยเอกครับผมตอนนี้นะครับ เราหมดแรงแล้ว <laughs> นะครับพูดเยอะไม่ได้ครับผมเจ็บคอด้วยหมดแรงด้วยนะครับสำหรับพี่เอก เนี่ยนะครับ ไม่เป็นไรครับผมพี่เอกบอกว่าผิดหวังยังกินข้าวแซ่บอยู่นะครับ <laughs> นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับผมฮะที่นะครับติดตามอยู่ทางช่องนะครับก็อย่าลืมนะครับผมฮะเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับผมฮะในไลฟ์ไลฟ์สด ครั้งนี้นะครับผมฮะเป็นโชว์ใหม่หมดเลยนะครับครับแล้วก็ทางด้าน อุปกรณ์นะครับเพิ่นเก็บแล้วนะครับพอดีนะครับหลายๆท่านที่ติดตามนะครับทางอ่า ด้านการแสดงนะครับด้านหลังวันนี้จะพาไปดูนะครับผมหลายๆสถานที่ด้วยกันครับผมนะครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะครับอันนี้คือบอแมนขยะหรือว่าหกเอียงนะครับเพราะว่าเราจัดเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับ กับสถานที่ตรงนี้นะครับผมในโดมเพราะว่าฝนมันตกนะครับอุปกรณ์ก็จะทำใหม่นะครับผมแล้วก็มีเชื่อมเอาของเก่ามาประยุกต์ใหม่นะครับแล้วก็จะมีทางด้านการเตรียมความพร้อมการเตรียมของนะครับสำหรับน้องๆแดนเซอร์นะครับเพื่อนได้เตรียมอันนี้กันอยู่เนาะนะครับทางพุ่นก็จะเป็นโอ้บรรยากาศไฮหน้า นี่ครับผมพี่น้อง เบย เนี่ย นะครับหลังจากฝนตกไปสองมือแบบหนักๆนะครับ เน้นๆนะครับบาดเข่าเขียวขจีไปเลยครับแต่ทั้งพุ่นก็กำลังตัดไม้นะครับตัดให้ปรุงไม้นะครับผมแล้วก็ อ่า นี่ครับอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องเบ้ยเนี่ย ทุ่งนาอันเขียวขจีเขียวขจีเขียวขจี โอ้มันพยางนอนอยู่ทางพุ่นครับนี่ นี่ เนี่ย เอาเนี่ยครับก็ได้มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมฮะกับบรรยากาศทางด้าน หลังโดมนะครับ นี่เป็นสระปลา เนี่ย นะครับเออพระเจ้าให้อาหารปลาไปแล้วครับผม นี่ครับกับบรรยากาศในช่วงของวันนี้ ไปย่างไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆเบ้ยมันไผล่ะนี่
จุงกระแมมปะโอน
นั่นของผม
ชูกะเนียแซมไซแซมไซ
นั่นของคอย นั่นของคอย
กำลังตรวจลอตเตอรี่ให้ เอฟ ซี ที่สั่งซื้อกับแม่อสม
อ๋อ นะครับขอให้เฮงๆมันๆ
นี่ไง
โดนๆนะครับเนี่ย เบย
ห้องข่อยห้องข่อย
ของเจ้าของเองบ่
แมน
อืม
สองใบ
สองใบ
สองสาม
โอ้
เย็นเนื้อย่างเนื้อด้างเนื้อด้าง
บาท
เราจะกินเนื้อด้างกันเย็นนี้เราจะกินเนื้อด้างกัน
เนี่ยไม่อสมละหมานครับผม
เสียดายไอ้เลขหน้าหกหกหกของข่อย
เอาใส่ซูมมาแล้วยังก็
เลขหน้าหกหกหกของข่อยเจ็ดหกหก
เอาขอให้มันหมานนะครับแม่อสมเพิ่นหมานเดี๋ยวเพิ่นสิเลี้ยงหมูกระทะคนเลี้ยงสร้างอยู่ครับ
เลี้ยงม้ากระทุ
<laughs> ขอบคุณสำหรับแม่อสมนะครับเพิ่นเว้าแล้วบอกเพิ่นบ่ขึ้นคำแน่นอนครับ
ครับผม
ครับแต่ว่าตอนนี้คือบ่ทันได้ให้เงินเพิ่นสมทบทุนไปซื้ออันห้องของห้องปันสุขไว้อยู่
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสิสมสมทบทุนให้เพิ่นอยู่
คุณพี่ช้างด้วย
ครับผม
ขอบคุณน้อง ยังก่อนน้องเกณฑ์บอก
น้องเจนอ๋อน้องเจนเหรอ น้องน้องเจนสมทบทุนมาให้บ่ ปาดคือดีแท
มาหมาลั่งห้นึ่ง
อุ้ยคือหนาหักแท้ว้า
คักเนาะ น้องมีนาด้วยขอบคุณน้องมีนา
อ๋อน้องมีนาแล้วก็น้องอะไรนะเมื่อกี้นี้
น้องเจน
เอาน้องเจนนะครับโอ้คือดีแท้แม่อสมมีทุกคนสนับสนุนหือคือคัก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 เนี่ย
เดี๋ยวจะไปลองเพลงแล้วนี่
โพดแล้วโพดแล้วให้ลองน้ำเนี้ย
ไป
เบื้ยนะครับเดี๋ยวสิขึ้นไปแจมน้ำเด้อ
จ้า
โอเคนะครับมื้อนี้แม่อสมเราสิเลี้ยงหมากระทุหมูกระทะ <laughs> เอาไปต่อกันครับพี่น้องนะครับโอ้ยนี่กับบรรยากาศไปบ่ได้ไปไสดอกครับพี่น้องก็อยู่แต่แบบนี้แหละอยู่แต่ยังซี่แหละโอ้แม่นผู้ใดนอนนั่นเฮ็ดหยังอีกคือได้ส่องกระจกวะนี่เอา
ล้างหน้าครับ
เอาล่างนะเป็นหยังหนาไปถึงหยังมา
บ่กัด
อ๋อ
ล้างซื้อๆแม่น
อ๋อให้หน้าใสหน้าขาว โอ้ยปกติก็หน้าใสอยู่แล้วตัว
ใส่หม่องสิเบิ่ง
ใสใสใส
โอ้ยออกมาเป็นเราไปนี่
ฮะ
โอ้ยตอนนี้ออกอยู่
โอ้ยเพิ่นน่ะโอ้นะครับโอ้เพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่ตัวนี้ตะกี้ผมท่องผมแดงเลยครับพี่น้องโอ้เพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่นี่เดี๋ยวนี้มาเป็นผมดำแล้ว
สิบอกว่า เปลี่ยนมามือแรกบ่จำบ่ได้
เออเปลี่ยนมาเมื่อแรกบอสจำบ่ได้
จำบ่ได้เลย
ปัดโธสิรอโพดโพไปแล้วมั้งเนี่ย
บ่รอดหรอกครับ
แต่อร่อย
เอาคือตอบก่อน
เอาเออเอากับของไผของมันตัวผมบ่รอแต่อร่อยแต่เจ้าบ่รอแต่หยังล่ะ
คือกันนั่นแหละ
โพดโพ
โอ้ย
โอ้วังหันไปไสมา
ไปบ้านบอสครับ
ไปหยังไป
ไปเอาของครับเนี่ยไปเรียนเด้มื้อยามมื้อเช้าเด้
โอ้ไปเอาของมาเฮ็ด เอา
ยามมื้อเช้าพายกระเป๋าไป
ไปเรียนอยู่บ้านใหญ่
แม่นไปเรียน
โอ้ไปเรียน
เรื่องมาเลิกเรียนแล้วก็กลับมา
แล่นมาแล่นมาก็เลิกเรียนอะกลับห้อง
แม่นมานอน
โอ้เอาแบ่งรายสินเดี๋ยวบัดนี้
มันก็ไปเรียนด้วยกัน
ไปเรียนด้วยกัน
แม่น
กลับแล้วบ่
กลับแล้วครับ
โอ้กลับแล้วอืมแม่นบ่บุจักไปเรียนหรือไปเฮ็ดหยังเห็นไลฟ์สดลงเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอยู่นั่น
นั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแบ่งเดี๋ยวน้องแบ่งกันมาเดี๋ยวแบ่งกันมาเนี่ยเพราะว่าแบงค์กลับไปบ้านไปเรียนเนาะ
แม่นครับ
นะครับก็อยู่แต่ซุ่มเฮาตัวบัดนี้นะครับ
อยู่กับน้องสร้างไปก่อน
เอออยู่กับน้องสร้างไปก่อนอยู่กับน้องแม่อสมน้องปลุ
แม่น
นะครับ
น้องแม็กกี้ก็ไปเรียนด้วยกัน
น้องไปกี่กับไปเรียนครับมามือได้ข่าวว่าสิมามืออื่นแต่ว่าจักสิมาอีหลีบ่จักสิตัวกันบ่ย่านแต่ตัวกันนี่แหละ
ข้าวเพิ่นมานแต่
ฮะ
แต่ข้าวเพิ่นมาน
โอ้ได้ข่าวว่าหมานยังคักเลย
แม่น
หมานแห้งโอ้ยพวงมาลัยนี่เบ้ยเต็มคออะยะพูดไหม
แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นกลับตัวตอนไหนซั่นเด้
โอ้กลับประมาณตอนอ่าเที่ยงเที่ยงนี่แหละตอนนั้นรับคือกันรับบ่รู้เรื่อง
เอา จังได๋ซั่น
คือตื่น
อยู่นำกันจังได๋
อ่าตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าอ้ายผมกลับแล้วเด้อซั่นน่ะตื่นตื่นแบบว่างงๆเงียบๆบ่รู้เรื่องนะแล้วก็ว่าอ้ายผมเมื่อก่อนเด้อซั่น
เอา อืม
พอดีมีอันอ้ายเพิ่นมารับโอ้ก็เลยแบบอ่ากลับน้องก็กลับไปก็ไปฮอดหม้องก็น้องคงจะมีอ่าภารกิจต่อเนาะ
แม่นเพิ่นมานเนาะช่วงนี้
เออแม่นครับผมนะครับสุดยอดนะครับก็ดีใจกับน้องนำมันล่ะเพราะว่าน้องก็อ่าในการทำงานหรือว่ารายรับรายจ่ายมันก็สูงเนาะน้องก็เช่าบ้านอยู่นำนะครับผมแล้วก็อีกเทิง เอา คือหัว
บ่รู้
เอา น้องก็เช่าบ้านอยู่นำ เออแล้วน้องก็ บ่มีรายรายรายจ่ายเอ้ยบ่มีรายรับบ่มีรายรับได้ปานใดก็เลยมานี่ก็เลยก็ถือว่าขอบคุณพี่น้องนะครับผมมาที่ซอยสนับสนุนน้องเพิ่นเนาะ
เอา ครับ
แล้วก็นะครับดีใจนำน้องที่น้องแต่มื้อนั้นน้องก็ก่อนไปน้องก็บอกว่าอ้ายผมเลี้ยงหมูกระทะว่าซั่น สามชุดพู้นเด้ เอามาเลี้ยงแต่ว่าก็กินอยู่ กินนำได้บ่หลายแต่กินจนเบิดแล้วบ่หลายดอกแต่ก็จนเบิดแล้ว
อ๋อมือหมู่ข่อยไปกินนั่นเกาหลีเพิ่นบ่
อ่าแม่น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 ไปกินอัน
โอ้
อยู่ในเมืองมื้อนั้นมื้อนั้นไปกินอยู่ในเมือง
เพิ่นพาไปเกาหลีมัน
แม่นโอ้ไปเกาหลีเลยบ่
งานไปกินอาหารเกาหลี
ป๊าดโพดโพ
กินบ่เป็นดอก
เนี่ยเป็นหยังคือกินบ่เป็น
เมา
เมา
เมาเนี่ย มันพักบ่เป็นพักหลายโพด
โอ้ โพดโอ้แม่นผู้ใดเนาะอยู่ในกระจกคือหล่อแท้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นห่วงข่อย
เบ้อ อิ้ว
ไม่ได้ถ่วงของว่า
อ่าโอ้นั่นย่างหนีเสยบัดนี้โอ้ยเนาะ
ไปก่อน ของแล้วเลิกเรียนแล้ว
เออ เอาละครับพี่น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันครับผมฮะใกล้ถึงวันแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับนี้ ซื้อบัตรจองตั๋วกันด้วยครับพี่น้องนะครับผมนะครับว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ในการแสดงนะครับผมให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับอย่าลืมกันแล้วกันครับผมช่วยสนับสนุนกับพวกเรานะครับนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับทางไลฟ์สดกลุ่มปิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับหรือว่าทุกท่านนะครับผมที่ยังมาท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วฝ่าวกันเลยทีเดียวด้วยครับเด้อศิลปินมากมายหลายหน้ากันทีเดียวครับ ครับกับไอเบียร์พร้อมพงษ์คือเก่านะครับนี่สุดยอดเลยครับผมครับแต่มาในเวอร์ชั่นที่สองนี้ครับผมต้องเซอร์ไพรส์กันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมฮะไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมฮะอย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุงกระบายบายออกคุณครับ